โอเค มา กราบสวัสดีนักทาเวลองทุกท่านกันดับนักคุยครับผม วันนี้เราก็อยู่กับเกมเก่า ไม่ได้อีก โอเค รอบก่อนที่ผมหยุดอัดไปไม่ใช่เพราะเหตุอันใดนะจ๊ะ เพราะว่าหลังจากที่ผมดูโฆษณา มันก็หยุดอัดไปเฉยเลย แต่ว่าผมได้ดูทริคมันมา โอเค ไม่ทัน มันไม่ทัน โอเค มา แล้วก็โดดตรงนี้ ไม่ได้อะ โอเค แล้วก็โดดตรงนี้ แล้วก็โดดตรงนี้ เอ้า แล้วก็โดดอย่างนี้ เอ้า ผมเพิ่งตื่น ผมอาจจะเบลอๆนิดหน่อยนะ ตรงนี้ถ้าเราเดินเฉยๆมันจะตก เราต้องโดดไปมุมๆมันแบบนี้ โอเค เอ้ย ผมเริ่มเซียนตรงนี้ละ จุดเนี้ย โอเค เหลือจุดนี้ เราต้องโดดข้ามมาเลย จุดเซฟปะวะ พลาดแล้ว ผมไม่น่าไปโดดเหยียบมันเลย <laughs> เฮ้ย โฆษณาแม่งก็อย่างนานเลย มาใหม่ เฮ้ย เฮ้ย อย่า คือเราต้อง มันโดดข้ามได้ โอเค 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 อันนี้เราต้องโดดข้ามไปเลย ต้องรีบเก็บ โอเค ผมอยากรู้ว่ามันคืออะไร โอเค แต่อย่างน้อยๆเราก็เซฟไว้ โฆษณาแม่งขึ้นอีกแล้ว ผมกลัวมีอะไรโดดออกมาดิ ผมไม่ลง เอ้ย หรือเราจะลองลงดีวะ เพราะว่าก่อนจบผมเห็นท่ออยู่ข้างๆมัน โอเค จริงด้วย โอ้โห แม่ง ให้กูเล่นไง ไม่มีเหี้ยอะไรเลย อ๋อ เราต้องเช็คก่อน มันจะมีอะไรมากระแทกหัวเราไหม โอเค สรุปไม่มี ไอ้เหี้ย มาจากไหนวะ เฮ้ย ผมจะผ่านแล้วดิ อ๋อ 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 แม่งโดดด้วย ดีนะผมไม่โดดผ่าน ผมกลัวโดดไปข้างหน้าแล้วมันยุบลงไปอะดิ โอเค มันคืออะไรวะ